อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ คาบนี้นะคะก็เป็นคาบวิชาภาษาอาหรับนะคะของนักเรียนชั้นป สาม นะคะ ในวันจันทร์เนี่ยคุณครูก็ได้ฝากการบ้านไปนะคะ ก็คือให้เขียนคำแปลนะคะ สิบเอ็ด ประโยคนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดเรื่องมาริฟะนะคะ ให้เติมสระท้ายนะคะอ่า สระท้ายที่คุณครูเน้นก็ก็จะเป็นสระดอมมะนั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้นะคะคุณครูได้บอกไปในคาบที่แล้วนะคะว่าเดี๋ยวคาบหน้าเนี่ยเราจะมาฝึกอ่านอลิฟลามกันนะคะอ่าซึ่งอลิฟลามเนี่ยมีอยู่สองประเภทนะคะ จะชื่อว่าอะไรบ้างนะคะ อ่านรอดูในคลิปเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ มาอ่านดุอาพร้อมกันนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบิชเราะห์ลีศอดารีวะยาซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลีร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาอามีน อ่าอลิฟลามนะคะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะคะอลิฟลามก็ตรงตัวเลยนะคะก็คืออลิฟกับลามนั่นเองนะคะอ่ามีตัวอลิฟกับลามก็เลยเรียกว่าอลิฟลามนะคะซึ่งอลิฟลามนะคะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะคะในภาษาอาหรับนะคะก็คืออลิฟลามกอมารียะนะคะกับอลิฟลามชัมซียะนะคะอ่าคุณครูเขียนตรงนี้ซ้ำนะคะขอมาอัพด้วยนะคะมีอลิฟลามกอมารียะกับอลิฟลามชัมซียะนะคะซึ่งกอมารียะนะคะก็มาจากคำว่ากอมารุนนะคะที่แปลว่าดวงจันทร์นั่นแหละนะคะส่วนชัมซียะนะคะก็มาจากชัมซุนดวงอาทิตย์นะคะอ่าวันนี้นะคะคุณครูขอโฟกัสนะคะไปที่อลิฟลามกอมารียะก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านกันนะคะแล้วมาดูกันว่าอักษรหรือว่าฮุรูฟนะคะฮุรูฟภาษาอาหรับนะคะแปลเป็นไทยว่าอักษรนะคะฮุรูฟกอมารียะเนี่ยมีกี่ตัวมีตัวอะไรบ้างนะคะแล้วต้องอ่านแบบไหนนะคะอ่าไปดูกัน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในประเภทแรกนะคะนั่นก็คืออลิฟลามกอมารียะนะคะคำที่มีอลิฟลามประเภทนี้นะคะมันจะต้องอ่านแบบไหนมาดูกันเลยดีกว่านะคะอ่า คำที่อลิฟลามถูกเขียนไว้นะคะอลิฟลามก็มาริยะคือคำที่อลิฟลามเนี่ยถูกเขียนไว้ในคำนั้นนะคะซึ่งจะอยู่ตัวหน้านะคะดูจากขวามือนะคะและลามเนี่ยจะต้องถูกอ่านด้วยนะคะจะต้องอ่านออกเสียงลามนะคะซึ่งจะอ่านว่าอัลนะคะและอักษรก็มาริยะมีทั้งหมดสิบสี่อักษรด้วยกันนะคะคืออลิฟบาจีมฮา คอ ไอน์กอยน์ฟา กอฟกาฟมีมวาวฮายานะคะอักษรภาษาอาหรับนะคะมียี่สิบแปดอักษรนะคะสิบสี่อักษรเป็นกอมาริยะและอีกสิบสี่อักษรเป็นชัมซียะนะคะสิบสี่อักษรที่เป็นกอมาริยะนะคะจะต้องหากว่ามีอลิฟลามมาอยู่ข้างหน้าสิบสี่อักษรเหล่านี้นะคะนักเรียนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ถัดไปนะคะหากว่ามีอลิฟลามมาอยู่ข้างหน้าอักษรทั้งสิบสี่อักษรนี้นะคะจะต้องอ่านออกเสียงว่าอัลนะคะซึ่งลามที่เขียนไว้จะต้องอ่านออกเสียงด้วยนะคะจะต่างจากชัมซียะนะคะเอาไปดูตัวอย่างกันนะคะเหล่านี้นะคะคือฮูรุฟกอมารียะสิบสี่อักษรที่บอกไปนะคะและจะต้องอ่านออกเสียงว่าอัลนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้าที่ยี่สิบสี่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านไปพร้อมกันนะคะ อ่าอัลฮุรูฟุลกอมารียะนะคะอันแรกนะคะอลิฟ อัลอาบูเห็นไหมคะว่าอลิฟหรือว่าฮัมซาเนี่ยมันอยู่ข้างหลังลามนะคะอ่า มันเป็นอักษรกอมารียะเพราะฉะนั้นอลิฟลามข้างหน้าจะอ่านว่าอัลนะคะอัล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 ทุกตัวเลยนะคะอ่าอ่านตามคุณครูนะคะ อัลอาบู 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 แปลว่าพ่อนะคะอันนี้พ่อยอปาอบีได้หมดเลยนะคะต่อไปค่ะอันที่สองบา อ่านตามค่ะบา อัลบาบู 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 ต่อไปค่ะจีม ชี้ตามด้วยนะคะชี้ตามในหนังสือหน้ายี่สิบสี่นะคะแล้วก็อ่านตามเลยนะคะ อัลจันนะตุ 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 ฮา อัลฮิมารุ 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 คอ อัลคุบซุ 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 ไอน์ อัลไอนุ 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 ฆอยน์ อัลฆอดาอู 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 ฟา อัลฟะมุ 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 กอฟ อัลกอมะรุ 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 กาฟ อัลกัลบุ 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 มีม อัลมาอู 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 วาว อัลวะลาดู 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 ฮา อัลฮาวาอู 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 ยา อัลยาดู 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 อ่านะคะนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างคำนะคะที่ว่ามีสิบสี่อักษรที่เป็นฮุรูฟกอมารียะนะคะจะสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้นี้นะคะทุกคำทั้งสิบสี่คำนะคะคุณครูเริ่มด้วยคำว่าอัลอัลหมดเลยนะคะเพราะว่าอักษรเหล่านี้เนี่ยมันเป็นอักษรกอมารียะนะคะแล้วอลิฟลามข้างหน้าจึงเรียกว่าอลิฟลามกอมารียะนะคะซึ่งอลิฟลามถูกเขียนไว้และถูกอ่านด้วยนะคะอ่าเราจะต้องออกเสียงอลิฟลามอัลอัลเห็นไหมคะว่ามีลามเราต้องกระดกลิ้นเวลาอ่านนะคะนั่นก็คือมีลามอยู่นะคะอัลนะคะอ่ามาทวนกันอีกรอบนึงนะคะอัลอาบูพ่อนะคะแปลว่าพ่อนะคะบิดา ป๋าได้หมดเลยนะคะแล้วแต่หนูเรียกนะคะคำที่สองอัลบาบูเห็นไหมมีตัวบาอยู่นะคะข้างหน้ามีอลิฟลามอ่านว่าอัลนะคะอัลบาบูแปลว่าประตูนะคะสามอัลจันนะตุแปลว่าสวนนะคะอาจจะแปลแปลว่าสวนสวรรค์ก็ได้หรือว่าแปลว่าสวนอย่างเดียวก็ได้นะคะ สี่นะคะอัลฮิมารุแปลว่าลานะคะ ห้าอัลคุบซุขนมปังนะคะ หกนะคะอัลไอนุแปลว่าดวงตานะคะ เจ็ดอัลกอดาอูแปลว่าอาหารกลางวันนะคะอาหารกลางวัน แปดนะคะอัลฟามุแปลว่าปากนะคะ เก้านะคะอัลกอมารุแปลว่าดวงจันทร์นะคะ สิบอัลกัลบูแปลว่าสุนัขนะคะ สิบเอ็ดอัลมาอูแปลว่าน้ำ สิบสอง อัลวะลาดูแปลว่าเด็กผู้ชายนะคะ เราเจอกันบ่อยมากนะคะในคำนี้นะคะและสิบสามนะคะอัลฮาวาอูแปลว่าอากาศนะคะแปลว่าอากาศ และคำสุดท้ายนะคะอัลยะดูแปลว่ามือนะคะอ่าวันนี้นะคะเราได้เรียนกันไปในเรื่องของอลิฟลามนะคะอลิฟลามมีสองประเภทนะคะคือกอมารียะและชัมซียะนะคะวันนี้เราเรียนในประเภทแรกนะคะก็คือกอมารียะนะคะอักษรกอมารียะมีทั้งหมดสิบสี่อักษรที่คุณครูบอกไปนะคะซึ่งอลิฟลามที่นำหน้าทั้งสิบสี่อักษรนั้นก็เรียกว่าอลิฟลามกอมารียะนะคะอลิฟลามในคำนี้นะคะลามเนี่ยจะถูกเขียนแล้วก็ถูกอ่านด้วยนะคะจะอ่านเริ่มต้นคำว่าอัลอัลอัลหมดเลยนะคะซึ่งการบ้านในคาบนี้นะคะคุณครูก็อยากจะให้นะคะนักเรียนอัดคลิปอ่านฮุรุฟกอมารียะทั้งสิบสี่คำเมื่อกี้นี้นะคะที่คุณครูให้ฝึกอ่านไปนะคะในหน้าที่ยี่สิบสี่ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะถ้าคำไหนยังจำไม่ได้ยังอ่านไม่ได้ลองก็คลิปคุณครูกลับไปแล้วลองหยุดแล้วก็อ่านตามนะคะอ่านคลิปอ่านทั้งสิบสี่คำนะคะส่งมาให้คุณครูฟังนะคะแค่ก็แค่ก็มาริยะอย่างเดียวนะคะแถวเดียวฝั่งเดียวนะคะฝั่งขวามือนะคะสิบสี่คำนะคะอ่าวันนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากเรื่องฮุรุฟก็มาริยะไว้ด้วยนะคะอาทิตย์หน้านะคะเราจะมาดูในเรื่องของชัมซียะนะคะแล้วก็อย่าลืมอัดคลิปอ่านฮุรุฟก็มาริยะหน้าที่ยี่สิบสี่มาให้คุณครูฟังด้วยนะคะอ่านว่าอัลนะอ่านให้ถูกนะคะอ่าคาบนี้นะคะครูก็ขอลาไปก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ